วันนี้เรามาแกะพัสดุกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเรา แล้วก็อาจจะเป็นคลิปที่หลายๆวันรวมกันนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้คือเราลงไปรับอาหารใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆไปรษณีย์ก็มาส่ง ซึ่งเรางงมากนะคะว่ามันคืออะไร มาดูกัน น่าจะเป็นการ์ด something นะคะ เออ อ่ะจริงด้วย เขาให้อันนี้มาด้วย เอาไว้ใส่การ์ดนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เฟรมการ์ด กรีดเลย คือแบบ <gasps> อ๋อ การ์ดเฉลเลอร์ อุ๊ยอุ๊ย คือจะบอกก่อนว่าเราจะเก็บการ์ดเฉลเลอร์บัม Hot Sauce ให้หมดทุกอันนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็เก็บหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะคะ คือแบบเขาเพิ่งทยอยส่งกันแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อ Crazy มานะคะ เพราะว่าเราอะสั่งบัม Crazy ไป แล้วแบบว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นก่อนเผื่อจะได้การ์ดเฉลเลอร์ แต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยซื้อทีหลังไม่เป็นไร
เฉลย ทุกคน วันนี้เรามาแกะพัสดุกัน สงสัยใช่ไหมว่าคืออะไร อันนี้จะเป็นพัสดุที่มีหลายอย่างมาก แล้วเราก็จะมีบางอย่างที่เอาไปแยกแกะใน อี พี ต่อไปนะคะทุกคน แล้วก็มีอันนี้แกะพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องใหญ่แล้วแยกของที่เราจะจะเอาไว้แกะ อี พี หน้าก่อน โอเค โอเคมา แต่ก็คือแกะวันเดียวกันนี่แหละ แต่แค่คนละคลิปนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีลง แต่ความจริงเพื่อนๆชอบดูแบบรอบเดียวใช่ไหม แต่เราขอเอาไปแกะอีกรอบละกัน อันนี้มาจากทวิตเตอร์ไหนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มันลุ้นกันว่าข้างในคืออะไร มันคืออะไร โอ้ย อึ๊บ นี่ เนี่ยเพื่อนๆด้วยความที่เราซื้อขาตั้งกล้องมา แต่ว่ามันตั้งได้แค่แนวตรง อุ้ย ได้แค่แนวตรง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปตัดต่อคลิปเอาเนาะ เห็นแล้วรู้เลยใช่ปะ แต่มันเป็นอัลบั้มเปล่า Hot Sauce เป็นเวอร์ชัน เอ่อ Boring กับ Chilling นะคะ เพราะว่าเราอะ พี เค ซี ไปแล้วแบบยังไม่ได้เลยนานมาก แล้วก็เลยซื้อนี้มาบั้มเปล่าเพราะว่าไม่มีเงินอะ แล้วแบบว่าเราไปหา เอฟการ์ดเทเลอร์มาทุกเวอร์แล้วนะจ๊ะ ทุกคน everybody เอิ่มยังไงเอ่ย นี่ แล้วก็ อันเนี้ย แกะ อี พี หน้ามาลุ้นกันบัมคิกแบ็กนะคะทุกคน มา อันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากอะทุกคน just อัลบั้มเปล่า นะ ร้านเดียวกันเลย สองใบนี้ เป็นวิดแฟนของเชลเลอร์กับอย่างๆนะคะ เห็นไหม แล้วก็อันนี้ เป็นโป๊น้องเลอร์นะคะ น้องมีสติกเกอร์ นี่ เราซื้อไว้เพราะเราแค่แบบอยากมีให้มันเยอะๆอะ แต่ <laughs> คือไม่มีตังค์ไงก็เลยซื้อแบบนี้มา ซื้อแบบบ้านเปล่ามา แล้วก็โป๊ตน้องเลอนะคะ เย้ โอเคเรียบร้อยสำหรับอันแรก อ้ออันนี้ที่ trade มานะคะทุกคนที่แลกมา อือหือแลกกับเจโน่ เอ อาร์ Selfie นะคะเป็นอินจุนเปียหวาน ในในไหนวะไม่รู้อะในในในเวอร์ไหนอะจำไม่ได้แล้วแต่คือเขาเรียกกันว่าอินจุนเปียหวานนะคะทุกคนมันน่ารักมากมันสมควรแก่การมีอะน้องอินจุนอันนี้คือมันน่ารักไปไหม น้องเดินทางปลอดภัยถึงแล้วบอกเราด้วยนะคะขอบคุณนะคนสวยที่มาแลกกับเราโอเค นี่ เอาวอลลิงไอชิลลิงครับอันนี้เป็นชิลลิงในชิลลิงนะจ๊ะอินจุนเปียหวานคือคือถ้าถ้าไม่มีคนหาแลกกับเราอะเราก็ตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วทุกคนเพราะว่าน้องสวยมากสวยงามตะการตามากจากพระเจ้า เฮ้ย น่ารักมากเลย เฮ้ยน้องปลอดภัยแม่ก็ดีใจค่ะ คนสวยของแม่ น้องมาถึงอย่างปลอดภัยเย้ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนคลิปแกะ อี พี นี้เนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเราเป็น อี พี ห้าค่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็รอดูแกะอัลบั้มนี้ด้วย